ก่อนนะทดลองที่แล้วคือการดมดมกลิ่นใช่ดมกลิ่นครั้งนี้เราก็จะใช้อวัยวะส่วนอื่นก็คือในปากของเราจะมีอะไร ในปากของเรามีอะไร น้ำลายแล้วมีอะไรอีก อ่าแล้วก็อะไรอีก อ่าลิ้นแต่วันนี้เราจะใช้ลิ้นในการรับรสอ่ะครูครูทำน้ำซุปไว้ให้ให้เราลองชิม กินได้ครูชิมดูแล้ว ครูแจกให้ก็มีแล้วนะคะ คือมี น้ำซุปสามแก้วกลุ่มละสามแก้วมีน้ำซุปแล้วครูมีอะไรให้ อ่ะมีช้อนแล้วอะไรให้อีก อ่าน้ำตาลทีเนี้ยถ้าสมมติว่าน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเราอ่ะตอนนี้สมมติว่าเป็นน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวนะมันเค็มมันเค็มเราจะทำยังไง อ่าใส่น้ำตาลทีเนี้ยครูจะมาดูจะลองให้เราทำว่าครูจะแจกช้อนกลางให้เรามีแก้วกี่ใบ สามใช่ไหมอ่ะสามอ่ะใส่ไป ใส่ไปในแก้วน้ำซุปเรา ใส่ไปในแก้วน้ำซุปเราก่อนครูจะให้เรา ช่วยหนึ่งสองสามแก้วเราเนี่ยจะมีหมายเลขแก้วที่เขียนไว้หมายเลขหนึ่งแค่ช้อนเดียวหนึ่งช้อนแล้วก็ใส่ในแก้วที่เขียนหมายเลขหนึ่งช้อนเมื่อกี้ครูตวงให้ดูยังไง ได้ยังหนึ่งช้อนยังยังเลย อ่ะแล้วก็คนให้ละลาย แค่หนึ่งแก้วก่อนนะ หนึ่งแก้วก่อนนะคะอ่ะคนให้ละลายเลย คนให้ละลายแล้วเราก็ตักมาชิมดู ละลายยัง ละลายหมดยัง
ยังไม่สบายเลย
เป็นไง ดีขึ้นไหม อ่ะดีขึ้นอ่ะ
หนึ่งไม่มีรส
อ่ะหนึ่ง
น้ำแล้ว รสน้ำตาล
อืม อ่ะ สามอ่ะทีนี้คนคนให้ละลายเลย ละลายยัง เอาให้ละลายให้หมดนะ
อร่อยยัง
อ่ะชิม โอมรอชิมแก้วที่สามนะ ดูว่ามันดีขึ้นกว่าเมื่อกี้ไหม อ่ะชิมดูซิดีขึ้นจากแก้วที่สองไหม เป็นไง อ่า ดีขึ้นไหม